สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับประวัติของอัศวินโต๊ะกลมผู้หนึ่ง ผู้ซึ่งชีวิตของเขานั้นประสบพบเจอแต่ความโศกเศร้า และนับได้ว่าเป็นยอดนักขมังธนู เซอร์ทริสตัน เป็น Servant Class Archer ที่ถูกเรียกโดยฟูจิมารุริสึกะใน Fate Grand Order ทริสตันเป็นหนึ่งในอัศวินโต๊ะกลมจากตำนานกษัตริย์อาเธอร์ เรื่องราวของทริสตันและอีโซลผู้หญิงที่เขารักเป็นตำนานที่โด่งดังในทวีปยุโรป ทริสตันเป็นเด็กที่เกิดจากลิวาเลนราชาแห่งลีโอนอสและบันเชลอน้องสาวของมาร์คเจ้าชายแห่งคอร์นวอลล์อย่างไรก็ตามสภาพแวดล้อมที่เขาพบเจอนั้นเหมาะสมที่จะเรียกเขาว่าบุตรแห่งความโศกเศร้า ลิวาเลนพ่อของเขาเสียชีวิตในสนามรบโดยที่ไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าของเขา บานเซฟอร์แม่ของเขาเสียชีวิตหลังคลอดเขาทันทีหลังจากตั้งชื่อเด็กชายว่าทริสตันหลังจากนั้นทริสตันก็กลายเป็นอัศวินที่รับใช้ภายใต้ลุงของเขาคิงมาร์ค ทริสตันรับใช้กษัตริย์เป็นอย่างดีในฐานะอัศวินที่ดี และกษัตริย์ก็ลงเอยด้วยความไว้วางใจอย่างลึกซึ้งในอัศวินผู้หล่อเหลาคนนี้ แต่วันหนึ่งทริสตันเกิดตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่ออีโซลอย่างไรก็ตามมันเป็นรักแรกที่ทริสตันได้สัมผัสแม้ว่ามันจะเกิดจากการใช้ยากระตุ้นทางเพศ แต่เขาก็คิดว่ามันคือสิ่งที่เขาควรค่าที่จะปกป้องโศกนาฏกรรมได้เกิดขึ้นเนื่องจากอีโซลเป็นผู้หญิงที่กษัตริย์มาร์ครักและสาบานว่าจะแต่งงานด้วย จากคำยุยงของข้าราชบริพารของกษัตริย์มาร์คที่อิจฉาทริสตัน เขาจึงถูกบังคับให้ออกจากราชสำนักอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ต่อจากนั้นทริสตันได้เข้ามารับใช้กษัตริย์อาเธอร์ในฐานะอัศวินโต๊ะกลม โดยการแสดงฝีมือและความสามารถมากมาย ที่นั่นเขาได้มีเพื่อน เขามีกษัตริย์ที่คู่ควรแก่การปฏิบัติ ทว่าไม่มีใครที่เขาสามารถรักได้ที่นั่นทริสตันได้รับคำเตือนว่าความรักที่แผดเผาในตัวเขาเกิดจากความผิดปกติของการใช้ยากระตุ้นทางเพศ แต่เขาเข้าใจดีว่ายาดังกล่าวได้หมดฤทธิ์ของยาไปนานแล้ว จากนั้นเขาก็มาแต่งงานกับผู้หญิงที่มีชื่อเดียวกับอีโซลโดยบังเอิญ แต่ถึงกระนั้นความรู้สึกของเขาที่มีต่ออีโซลในอดีตก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้น หลายครั้งที่พวกเขาได้เดินผ่านกันและกัน และทริสตันก็ยังคงรู้สึกปวดร้าวที่ไม่สามารถครอบครองเธอได้ มันจะง่ายกว่านี้มากถ้าลุงของเขาคิงมาร์คเป็นคนชั่วร้าย แต่อย่างไรก็ตามคิงมาร์ครักทริสตัน เขาจึงไม่สามารถทรยศคิงมาร์คเพื่อแย่งชิงอีโซลได้ ในที่สุดทริสตันก็ทรุดตัวลงเพราะถูกวางยาพิษในการต่อสู้ และใกล้จะตาย เขาอยากจะพบกับอีโซลอีกครั้ง เมื่อทราบถึงสถานการณ์ที่ยากลำบาก อีโซลก็ได้ละทิ้งตำแหน่งภรรยาของคิงมาร์ค ใช่ นั่นเป็นเรือไม้ที่มีใบเรือสีดำ การแสวงหาความรอดจากคนยากไร้อย่างข้าพเจ้าเป็นความผิดพลาด นั่นเป็นเหตุผลที่เรือใบสีดำ เมื่อคิดดูแล้วฉันคือสิ่งมีชีวิตที่สามารถทำร้ายผู้อื่นได้เท่านั้น ด้วยดนตรีของฉัน ด้วยธนูของฉัน ด้วยคำพูดของฉัน เพื่อนสนิทของฉัน ผู้ที่ฉันรัก ฉันยังคงทำร้ายพวกเขาทั้งหมดต่อไป ดังนั้นนั่นคือใบเรือสีดำ คำพูดของเธอเป็นความจริงอย่างปฏิเสธไม่ได้ เพราะฉันไม่มีสิทธิ์รอเรือใบสีขาว โปรดอย่าโทษเธอสำหรับฉัน มันเป็นเรือใบสีดำ ทริสตันกลับมาเจอกับอีโซลถึงกระนั้นมันก็สายเกินไป อีโซลซึ่งมาไม่ทันเวลาจูบทริสตันขณะที่น้ำตาของเธอไหลลงมา เธอไม่เคยกลัวที่จะแตะต้องเขาแม้เขาจะถูกวางยาพิษจนตายก็ตาม ทริสตันได้แยกตัวออกจากอัศวินโต๊ะกลมก่อนที่เขาจะตายจากพิษในสนามรบ แท้จริงแล้วกษัตริย์อาเธอร์เป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ เขาเป็นคนที่เป็นกลางและซื่อสัตย์จนไม่มีที่ว่างให้แม้แต่อารมณ์ของมนุษย์จะคืบคลานเข้ามา ภาพของกษัตริย์ในสมัยโบราณที่ไม่มีอารมณ์แม้แต่นิดเดียว บางทีแค่บางที พระราชาคงไม่ผิดหรอกมั้ง เปล่าหรอก อาจเป็นเพราะข้าเองที่ทำผิด บางทีมันอาจเป็นความกังวล บางทีมันอาจจะเป็นความคิดที่มากเกินไป อย่างไรก็ตาม พระราชาไม่มีความรู้สึกแม้แต่เสี้ยวเดียว เขาได้พิจารณาในการต่อสู้ในสมรภูมิหลายครั้ง และมันเป็นเรื่องน่าเศร้าที่ความคิดของเขานั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง และทริสตันจะไม่อดทนต่อสิ่งนี้อีกต่อไป คำพูดที่เฉียบคมที่คาดไม่ถึงซึ่งหลุดออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อทริสตันออกจาก Knight of Round Table คำพูดที่กล่าวกับอัศวินทั้งหมดในโต๊ะกลม และเขาได้พูดมันอย่างไม่รู้ตัวภายใต้ความโศกเศร้าของเขาว่า กษัตริย์ไม่เข้าใจจิตใจของมนุษย์ ไม่ว่าทริสตันจะทำอะไรเขาก็ดูเศร้าและงดงาม บุคลิกภาพเคยเป็นที่รู้จักในนามบุตรแห่งความโศกเศร้า การเป็นคนที่ตกต่ำเป็นเรื่องปกติสำหรับทริสตัน คนหลงตัวเองมึนเมาเล็กน้อยกับตัวเอง อย่างไรก็ตามเนื่องจากสถานการณ์ของเขาช่างน่าสลดใจ จึงเป็นเรื่องยากที่จะเรียกตัวเขาออกมา คนประเภทที่รับรู้สิ่งต่างๆ อย่างน่าเศร้าและจบลง ด้วยการคิดว่าทุกความผิดพลาดเป็นความผิดของเขา ความคิดของเขาสงบ กลวิธีของเขาแม่นยำ ทว่าในกรณีที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิง เหตุผลของเขาก็สั่นคลอนไปในทางที่ดี ตัวอย่างเช่น ถ้า master ของเขาเป็นผู้หญิง และมีคนจับเธอเป็นตัวประกัน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นกับดักเขาก็ยังเดินเข้าไปอยู่ดี สมาชิกของอัศวินโต๊ะกลม ความภักดีที่ทริสตันมีต่อกษัตริย์นั้นไม่แน่นอน อย่างไรก็ตาม เขารู้สึกละอายอย่างสุดซึ้งจากการออกจากราชการและอัศวินโต๊ะกลมของกษัตริย์อาเธอร์ ทริสตันนั้นเข้มงวดและไร้ความปราณีต่อศัตรูของเขา แต่มีอีกด้านหนึ่งของเขาที่จะเสียใจกับศัตรูและหลั่งน้ำตาให้กับพวกเขาเมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลง การที่เขาเกิดมาโดยปราศจากพร การฆ่าคนที่เกิดมามีคนเดียวจะเป็นบาปมิใช่หรือ นั่นคือสิ่งที่เขาคิดอยู่เสมอ ทริสตันค่อนข้างได้รับความนิยมเนื่องจากหน้าตาและพฤติกรรมทางกวีของเขาที่ดี เขายังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านธนูเช่นเดียวกับในตำนาน แต่เมื่อนักธนูคนอื่นๆประเมินเขา พวกเขาจะประเมินเขาเช่น ฉันลังเลที่จะเรียกสิ่งนั้นว่าธนู หรือคุณมีความเข้าใจผิดพื้นฐานเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าคันธนู โดยพื้นฐานแล้วทริสตันเพียงรับใช้ master ในฐานะอัศวิน ในกรณีที่ master เป็นผู้หญิง เขาจะปฏิบัติต่อเธออย่างสุภาพเหมือนเจ้าหญิง ในขณะที่ถ้า master เป็นผู้ชาย เขาจะอุทิศดาบของเขาให้เป็นกษัตริย์ บางทีนี่อาจเป็นเพราะความรักครั้งยิ่งใหญ่ที่เขาประสบเมื่อเขายังมีชีวิตอยู่ ความเป็นไปได้ที่เขาจะตกหลุมรักใครสักคนนั้นต่ำอย่างไรก็ตาม เนื่องจากหน้าตาที่สวยงามของเขาจึงเป็นไปได้ที่คนอื่นจะตกหลุมรักเขาแทน servant ประเภทเดียมุตโอเดนาแต่กลับไม่มีโอกาสได้ใช้ประโยชน์จากลักษณะนี้ของเขาเลย หาก master มอบความไว้วางใจให้กับเขาทริสตันจะเดิมพันแม้ชีวิตของเขาเพื่อปกป้อง Master อย่างไรก็ตามหาก Master เป็นคนชั่วไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงก็จะไม่ได้รับความปราณีจากทิสตัน ในช่วงภาวะเอกฐานของคาเมลอตทิสตันได้รับ gift Inversion เนื่องจากไลออนคิงเห็นว่าเขาไม่สามารถก้าวออกจากความสิ้นหวังหลังจากที่เขาฆ่าเพื่อนอัศวินโต๊ะกลมของเขา มันเปลี่ยนบุคลิกของเขาทำให้เขากลายเป็นฆาตกรที่ไร้หัวใจ คำพูดเมื่อถูกอัญเชิญ จากอัศวินโต๊ะกลมที่รับใช้กษัตริย์อาเธอร์ ทิสตันออฟลาเมน ข้าพเจ้ามาเพื่อตอบรับคำเรียกของท่าน ข้าพเจ้าสวดอ้อนวอนขอให้ร่างของข้าพเจ้านี้เป็นประโยชน์แก่ท่านตามคำสั่งของท่าน Master น่าเศร้าจังสำหรับตัวเองนี้เกิดในความทุกข์ให้ลูกที่โตมาห้อมล้อมไปด้วยความสุขได้ตายไปเสียแล้ว Master ได้โปรดอย่าสนใจข้าเลย และเพียงแค่เดินหน้าต่อไปในเส้นทางของท่าน ทิสตันนี้เป็นเพียงผู้รับใช้ของท่านที่จะตัดคนชั่วที่ขวางทางของท่าน ความสัมพันธ์แลนสล็อตผู้หญิงที่แต่งงานแล้วดีมาก ใช่จริงสิ มอร์เดดด่าพวกเขาทั้งคู่ด้วยวาจาว่าช่างเป็นบทสนทนาที่น่าขยะแขยง หลังจากได้ยินบทสนทนาข้างต้น กาเวน ฮ่าฮ่านายมีเรื่องตลกจริงๆ เซอร์กาเวน เบดิเวีย ฉันหลับระหว่างเดินพาเหรดหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรตอนนี้ อาเธเรียสำหรับฉันไม่มีค่าที่จะยืนอยู่ต่อหน้าเธอ ในตัวฉันเองเป็นความไม่เที่ยงแล้ว ฉันไม่มีแนวทางอื่นนอกจากบินหนีไปและหลบหนี คลีโอพัตรา เมลิลิสอย่าสนใจเลย อัศวินคนใดจะละทิ้งเจ้าของวิญญาณที่สวยงามเช่นคุณอย่างแท้จริงเหรอ เมลิลิสคล้ายกับอีโซ ดังนั้นเขาจึงเห็นว่าเบื้องหลังรูปร่างมหึมาและบุคลิกที่ดุดันของเธอคือหญิงสาวผู้สูงศักดิ์ ความสามารถในฐานะอัศวินโต๊ะกลม ทิสตันเป็นหนึ่งในอัศวินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาและเป็นวีรบุรุษในตำนาน เมื่อถูกอัญเชิญเป็น servant เขาจึงอวดชื่อเสียงและความแข็งแกร่งที่ไม่อาจโต้แย้งได้ คลาสของทิสตันปกติคือ Saber แต่เขามักถูกเรียกมาเป็นนักธนูเนื่องจากทักษะที่มีชื่อเสียงของเขากับธนู ทิสตันได้รับการกล่าวขานว่ามีทักษะในการยิงธนูเทียบเท่ากับอาราธเขาเป็นวีรบุรุษผู้ทรงพลังที่สามารถเรียกเป็นบริวารด้วยชิ้นส่วนของโต๊ะกลม ความสามารถเฉพาะคลาส Magic Resistance ระดับ B ยกเลิกเวทที่มีความร่ายต่ำกว่า 3 บท แม้ว่าจะตกเป็นเป้าหมายของพิธีกรรมเวทมนต์ระดับสูง และพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่กว่า แต่ก็ยากสำหรับพวกเขาที่จะได้รับผลกระทบ Independent Action ระดับ V สามารถคงอยู่ได้บนโลกเป็นเวลา 2 วัน โดยไม่ได้รับมานาจาก Master หากใช้ Noble Phantasm เวลาที่อยู่บนโลกจะลดลง Harp of Healing ระดับ C ทักษะที่แสดงถึงการแสดงดนตรีของทิสตัน ซึ่งใช้สายธนูใน Noble Phantasm ของเขา ระงับการรบกวนจิตใจของพันธมิตร ในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามจะสูญเสียจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ Unblessed Birth ทักษะที่แสดงให้เห็นว่าเกิดมาพร้อมชะตากรรมที่น่าเศร้า เนื่องจากการบังเกิดนั้นความคร่ำครวญจึงติดตามเขาไปรอบๆ และทิสตันถูกเรียกว่าบุตรแห่งความโศกเศร้า เพิ่มโบนัสให้กับการแสดงเครื่องดนตรีของเขา เพราะเสียงร้องที่เต็มไปด้วยความเศร้า Admonishment of the King of Night ราชาไม่เข้าใจจิตใจของมนุษย์ บาดแผลที่แตกหักถูกสลักเอาไว้ในราชาแห่งอัศวินเกี่ยวกับตำนาน มันเป็นคำตักเตือนที่น่าเศร้าคล้ายกับการถูกควักหัวใจสำหรับตัวทิสตันเอง เกี่ยวกับคำพูดสุดท้ายที่เขาทิ้งไว้คำพูดนั้นโหดร้ายเกินไป เขาจึงอยู่ในสภาพแห่งความสำนึกผิดอย่างสุดขีด Weakness Poison ระดับ D เกี่ยวกับตำนานของเขา ทิสตันอ่อนแอลงด้วยพิษหลายครั้งนับไม่ถ้วนที่ผลักดันให้เขาใกล้ตาย ดังนั้นการต้านทานพิษของเขาจึงลดลงในระดับหนึ่ง อย่างไรก็ตามเมื่อได้รับใช้ราชาราชสีห์ในช่วงภาวะเอกฐานของคาเมลอตกิฟแห่งการผกผันของเขาจะลบล้างจุดอ่อนนี้ สมบัติวีรชนที่ครอบครอง
痛みの音、嘆きの曲。その肉を刻むは我が悲しみと知れ。フェイルノート。さよなら。
เฟลนอต Fantasia of Lamentation ประเภทต่อต้านกองทัพระดับ A ถึง A บวก มันคือ Noble Phantasm ของทริสตัน คันธนูของทริสตันถูกเรียกว่าธนูที่ยิงเข้าเป้าเสมอ แต่รูปแบบของ Noble Phantasm นี้ไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากเชือก เขาใช้สายพิณตัวโปรดของเขาแล้วสะบัดไปในอากาศด้วยการเขย่าสายนี้ สิ่งนี้ควรเรียกว่าลูกศรสุญญากาศ เนื่องจากความเร็วของลูกศรและการปรับมุมของคันธนู ความเร็วในการยิงของลูกศรทั้งหมดนั้นไม่ปกติ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหลีกเลี่ยงกระสุนทั้งหมด ไม่ว่าวีรชนจะเร็วแค่ไหนก็ตาม ดูเหมือนว่าวิธีเดียวที่จะต่อต้านสิ่งนี้ได้คือการกระโดดมิติ ขยับร่างกายออกนอกขอบเขตและอื่นๆ สำหรับวิธีต่างๆในการใช้สตริงนี้ ทริสตันสามารถใช้กลยุทธ์ต่างๆ เช่นฉีกเฉือนและมัดคู่ต่อสู้ นอกจากนี้หากมีสถานที่ที่มีสิ่งกีดขวางเช่นป่า และอื่นๆ เขาสามารถแทรกกับดักเช่นสิ่งกีดขวางบ่วง และอื่นๆ ทันทีที่เท้าก้าวเข้าไปในกับดักสุญญากาศลึกลับที่วางอยู่ที่นั่น1ก้าวศัตรูก็ลอยไปกลางอากาศและถูกสับเป็นชิ้นๆ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังมานะครับ ถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ช่องของผมเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ